ไม่แน่ใจว่าเมื่อกี้ save live ไปหรือเปล่า ยังไงฝากเช็คให้ด้วยนะคะ รีบมากๆ กลัวไม่ทัน Hello everyone. 네, 귀엽네. 너무너무 귀엽다.
พี่โอมอย่าทำตาหวานนะสิ
มันก็จะน้อยๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าซูม แล้วก็ไฟแสงไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่
เมื่อกี้ฟุกก็หวานเชียวละตา
ไม่ได้ยินที่น้องคุยกันเลย
เมื่อกี้น้องว่าอะไร
แฟนคลับถามว่าวันนี้ฟุกเสริมส้นมากี่นิ้วฟุกบอกว่าไม่ได้เสริมมา Fans ask how high of your shoe that Fluke said it's standard shoe. Xin chào. Where Santa
เดี๋ยวนะแม่เอากระเป๋าลงให้นะแป๊บนะแม่เอากระเป๋าลงให้ได้ไม่เกะกะลูก แม่ก็ลืมตัวไป โอเคไหม ไม่เป็นไรลูกพี่ก็ลืมแล้วเสร็จ
ไม่ค่อยได้ยินแล้วนะคะว่าพูดอะไรกันอยู่ไกลนิดนึงค่ะ
มันผิดมานานแล้ว
แฟนคลับถามว่าซื้อชุดที่ไหนกูบอกเช่าฮะ Fan asked where you bought the outfit. Fluke answered that oh, I'm renting, <laughs> not bought.
ทำหน้าตาแบบ
กูถามว่ามีใครไปคาดาวด้วยกันไหมอะไรอย่างเงี้ย
อาตีนชุดอะไร
แฟนถามว่ามีเงินให้ยืมไหมอะไรอย่างเงี้ยโอมก็ตอบว่าช่วงนี้กำลังช็อตฮะ ครูถามว่างานเขาดาวเอาธีมอะไรดี เอาแบบนี้ไหม แบบอากาศหนาวพอดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ประเทศไทยก็คือไม่หนาวขนาดนั้น ร้อนแทนเลยตอนนี้
เอาจริงอะไรนะ อย่าทำอย่างนี้สิคุณแดง
The fan uh asked Om like can I
ช่วงนี้ต้องเข้าใจ
rent your money เออไม่ใช่ ไม่ใช่ rent not rent can I borrow your money Om said that um I don't have a money too and Fluke asked which theme for the countdown
แซวละ เราอะแซว
party we will have it.
แซวเก่ง
พี่โอมเดี๋ยวนี้แซวเก่ง
โคตรหล่อเลย พี่เก๋โคตรหล่อเลย เออ จริง ไม่ไหวแล้วจะทำงานหนักอะ
แม่นกตอนที่น้องตกใจหนูว่านับดาวมัน
เบลเอาแบบให้พลอยหน่อยลูก หากระเป๋ามันไม่เจอ
รถพี่สมเกียรติ
อยู่ในถุงกล้องมันอยู่ไหน
อ้าวสตาร์ทรถรอแล้วลูก
เอ้ยโอ้ยตลกอ่ะ
กระเป๋าฟุกอ่ะ
อันนี้จะกลับไหนคะ
เก็บเก็บกระเป๋า
เก็บกระเป๋ายังลูก เก็บกระเป๋ายัง
เก็บกระเป๋ายัง
วันนี้กลับบ้านไหนวันนี้กลับบ้านไหนอย่างนี้เลยวันนี้กลับบ้านไหนแซว
วันนี้ใกล้บ้านฟุกด้วยต้องถามพี่โอมเพราะว่าใกล้บ้านฟุกพี่โอม พี่โอมกลับบ้านไหน วันนี้ใกล้บ้านฟุกนะ
แต่เราอะเรา
อืม
จิ้มแก้มพี่โอม
จิ้มแก้มพี่โอม
จิ้มแก้มพี่โอมจิ้มแก้มพี่โอม
จิ้มเลยลูกจิ้มเลย จิ้มเลยลูก
<laughs> โอ้ย
พี่โอมจิ้มแก้มน้องหน่อย
ทำหนวดแมวให้น้องหน่อย โอ้ยหนวดกับหน้า เอาบัตรดอยยังไป ทางนี้ด้วย
อันนี้ยังไม่ได้เลยพี่โอม พี่โอมทางนี้ยังไม่ได้เลย
หนูขอออกหน่อยได้ปะหนูจะไปข้างในห้างแล้วได้ปะ
อ่ะ
ของใจพี่ฟุกหน่อยว้า โอ้ ตรงกลางด้วย
ตรงกลางด้วย
<laughs> อะไรของฟูเนี่ย They have the shooting next. You know said that they have that and uh, to have to work.
นิ่งๆสัก
โอ้ปวดเข่า
นิ่งก็ไม่ใช่ฟุกอม ไม่ใช่อมฟุก
ต้องหาจังหวะเอาเอง
ต้องกดเอาเองรัวเอาเอง
รัว
อมฟุกอมฟุกขอโทษขอโทษ ปากลั่น ปากลั่นเดี๋ยวลูกตี
Um, my knee, my knee hurt.
อย่าตีกันสิตรงนั้นน่ะ
ฟุกครับ ฟุกลูก ขอกอดบลูทูธหน่อย ฟุกครับ ขอกอดบลูทูธหน่อย ไม่ได้ยิน ฟุกครับ ขอกอดบลูทูธหน่อยลูก ร้อน
สิบสอง สิบสอง
ร้อน ร้อนมากเลย
ขึ้นรถเลยลูก
น้องไม่ได้ยินนะคะ ไม่ได้กอดบลูทูธนะคะวันนี้
พี่โอม
ฟุกครับกอดบลูทูธหน่อยลูก
ขอกอดบลูทูธหน่อย
อ๋อน่ารัก
กอดกันกอดกัน
โอ้น่ารัก บ๊ายบายครับ น้องขึ้นรถไปแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องไปทำงานต่อนะคะ โอ้ยปวดเจ็บเข่ามากเลย
เอาดิบรถกลุ่มนั้นอะ
My knees hurt. เดี๋ยว save live ให้นะคะทุกคน ขอบคุณที่เข้ามาดูนะคะ วันนี้ขอไปแล้วนะ บ๊ายบาย I will save this live. Thank you for watching. บ๊ายบายอ๋อที่สำคัญในไลฟ์มันเห็นเลขทะเบียนรถของพี่โอมอ่ะ ทุกคนยังไงขอความร่วมมือถ้า เป็นไปได้ไม่ไม่ไม่เป็นซาแซงนะคะ พอดีในไลฟ์มันติดเลขทะเบียนรถไปด้วย ไม่เป็นซาแซงนะ ขอเตือน ไปไป
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรื่องเอาไลฟ์บ้านไปลง YouTube เอง เดี๋ยวบ้านลงเองนะคะ ไม่ต้องเอาไปลงให้นะ ขอบคุณนะคะ ขออนุญาตปิดไลฟ์เลยนะคะ